เกร็ดวันสำคัญ วันแม่แห่งชาติ
ดอกมะลิขาวนวลชวนหลงไหล หอมชื่นใจขจรไกลเนิ่นนานนัก บริสุทธิ์ยืนยงคงประจักษ์ ดุจความรักของแม่แด่ลูกยา แววบทเพลงค่าน้ำนมอีกใครหนอ อิ่มอุ่นรอกล่อมลูกสุขหนักหนา ผืนธานีมหาสมุทรสุดนภา มิอาจมาเทียบแท้รักแม่เรา ย้อนกำเนิดเกิดวันแม่แห่งชาติ เริ่มประกาศปี สองห้าหนึ่งเก้า สภาสังคมสงเคราะห์ได้ถือเอา สืบสานเล่าวันสมภพราชินี สิบสอง สิงหาคมร่วมรำลึก น้อมสำนึกพระมหากรุณานี้ ทรงบำบัดทุกข์ยากประชาชี เปรียบชนนีมีให้ไม่เสื่อมคลาย อีกพร้อมใจเทิดทูนพระคุณแม่ กตัญญูดูแลมิห่างหาย ประพฤติดีมีค่าพาสุขใจ คือทดแทนคุณไซได้บุญญา ร่วมใจเทิดไท้องค์ราชินี เทิดทูนบุพการีด้วยหัวใจ สถานอารยธรรมศึกษาโขงสาละวิน มหาวิทยาลัยนเรศวร